สนับสนุนข่าวโดยใช้ง่ายใช้ดีต้องเขียวขจีนาโน แคปซูลใหม่ล่าสุดจากแคนาดา สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก แปด เจ็ด หก หนึ่ง หก หนึ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวเกษตรต้นชั่วโมงกับผมบาสทัชกรหงส์วิไลครับคุณผู้ชมครับใครที่ชอบทานไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือว่าเครื่องดื่มที่มีรสชาติหวานฟังข่าวนี้เลยนะครับเพราะว่าเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมสารสกัดจากต้นหญ้าหวานครับที่สกัดความหวานออกมาแต่ว่าไม่เพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดครับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับได้ค้นพบว่าสารสกัดจากต้นหญ้าหวานที่ได้รับจากธรรมชาตินั้นเรียกว่า Stevia ครับมีคุณสมบัติให้ความหวานมากกว่าน้ำตาลทรายถึง สองร้อย และ สามร้อย เท่านะครับแต่ว่าไม่ให้พลังงานเพราะว่าไม่มีส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายสามารถใช้เป็นพลังงานได้จึงปราศจากแคลอรี่ไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดสูงแต่ในทางกลับกันนะครับยังช่วยลดน้ำตาลในเลือดอีกด้วยเหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตโรคอ้วนและก็โรคหัวใจนะครับรวมถึงคนที่ต้องการรักษาสุขภาพลดหุ่นแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะทานตัวนี้ได้เลยครับเพราะว่าช่วยลดไขมันในร่างกายและในเส้นเลือดที่มีความปลอดภัยในทุกๆกรณีครับโดยค่าสูงสุดที่สามารถทานได้นะครับก็ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบแปด มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมนะครับซึ่งสูงมากเทียบเท่ากับการผสมในเครื่องดื่มกาแฟถึง เจ็ดสิบสาม ถ้วยต่อวันครับซึ่งการใช้ต้นหญ้าหวานอย่างปลอดภัยก็คือให้ทานประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบต่อเครื่องดื่ม หนึ่ง ถ้วยถือเป็นปริมาณที่เหมาะสมครับไม่มากจนเกินไปแล้วก็ไม่หวานจนเกินไปด้วยและสารสกัดจากต้นหญ้าหวานนี้นะครับสามารถใช้บริโภคแทนน้ำตาลทรายได้แล้วก็สามารถทานได้ทุกเพศแล้วก็ทุกวัยด้วยนั่นเองครับอย่างไรก็ตามนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาก็ได้ขึ้นทะเบียนให้สารสกัดธรรมชาติจากต้นหญ้าหวานอย่างสาร Stevia นี้สามารถบริโภคแทนน้ำตาลได้เพราะว่ามีความปลอดภัยสูงไม่เป็นอันตรายใดๆต่อร่างกายโดยมีการนำไปใช้ในด้านอุตสาหกรรมเครื่องดื่มประเภทต่างๆมากยิ่งขึ้นซึ่งจะช่วยในการสร้างความแตกต่างจากเครื่องดื่มแคลอรี่ต่ำทั่วๆไปเป็นทางเลือกใหม่ให้ผู้บริโภคได้หันมาบริโภคกันมากขึ้นนะครับนอกจากจะให้ความหวานจากธรรมชาติแล้วก็ยังปราศจากจากแคลอรี่อีกด้วยนี่ก็เป็นข่าวดีๆที่วันนี้บาสนำมาฝากคุณผู้ชมนั่นเองครับและวันนี้เวลาของข่าวต้นชั่วโมงต้องลาไปแล้วพบกันได้ใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ